ไบรอัน เอ็มบูโม่เขามีฤดูกาลผลงานที่ยอดเยี่ยมมหัศจรรย์มากๆ นั่นทำให้เราคิดไว้แล้วกับความสนใจที่เขาจะได้รับ เขาเองก็มีแนวคิดชัดเจนเรื่องอนาคตเส้นทางอาชีพจะไปทางไหนมันเป็นสิทธิ์ของเขา แต่มันก็ใช่จะเป็นไปไม่ได้ที่เขาจะเป็นผู้เล่นของเบรนท์ฟอร์ดต่อไปในฤดูกาลหน้า หากเราเห็นตรงกัน ผมไม่เชื่อว่าสโมสรไหนจะบอกแบบนั้น ถ้ามันไม่มีข้อเสนอที่เหมาะสมเข้ามา เราก็ไม่มีเหตุผลอะไรต้องปล่อยตัวเขาออกไป ในเมื่อเขาเป็นหนึ่งในผู้เล่นที่ดีที่สุดของเรา และเราต้องการมีผู้เล่นที่ดีที่สุด มันไม่ใช่เรื่องเสียหายอะไรเลย ที่คุณจะเก็บผู้เล่นที่ดีที่สุดเอาไว้กับทีมต่อไป รอบรั้วปีศาจแดงประจำการเช้าวันพุธที่ 2 กรกฎาคม เริ่มต้นที่ชุดคำพูดของฟิลกิลผู้อำนวยการฟุตบอลของสโมสรเบรนท์ฟอร์ดที่ออกมาเคลื่อนไหว เกี่ยวกับประเด็นเรื่องดีลไบรอัน เอ็มบูโม่กับแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดที่ยังหาจุดลงตัวในการเจรจากับแมนยูไนเต็ดไม่ได้ แม้ปีศาจแดงจะยื่นข้อเสนอทางการครั้งที่ 2 เข้าไปแล้ว และพวกเขาบอกปัด โดยสาเหตุเกี่ยวกับรายละเอียดเงื่อนไขในดีลบางอย่างที่ต้องปรับแก้ รวมทั้งตัวเลขดีลที่ทำไปทำมาดูท่าเบรนท์ฟอร์ดจะพยายามเล่นเกมยาวโดยการยืดเรื่อง หวังจะเอาตัวเลขที่สูงมากขึ้น ยิ่งพอฟิลกิลออกมาพูดแบบนั้นทำให้สถานการณ์ดีลนี้สำหรับปีศาจแดงจากไม่กี่วันก่อน ที่แนวโน้มน่าจะไม่ยากอะไรแล้ว กลับพลิกผันมาอยู่ในสถานะที่ไม่แน่นอนอีกครั้ง แม้ในอีกทางหนึ่งฟาบริซิโอ โรมาโน่นักข่าวคนดังจะยืนยันยังคงมีกระบวนการเจรจาระหว่างแมนยูไนเต็ดกับเบรนท์ฟอร์ดอยู่เหมือนเดิมและตลอด คนข่าวเจ้าของวลี Here we go ระบุว่าผมทราบดีว่าแฟนบอลยูไนเต็ดเริ่มรำคาญมากแล้วกับประเด็นดีลนี้ แต่ผมยืนยันได้ยูไนเต็ดยังคงอยู่ในการเจรจาและยังคงดำเนินการเรื่องนี้ต่อ ส่วนข้อมูลเพิ่มเติมจากเดเลติกที่นำเสนอโดยเดวิดออนซินย้ำจุดยืนหนึ่งที่แมนยูไนเต็ดภายใต้การบริหารของ Ineos Group ต้องการสร้างและรักษาให้ชัดเจน ควบคู่ไปกับการดำเนินงานในตลาดนักเตะนั่นคือการจะไม่ยอมถูกลากไปเล่นเกมเจรจา ที่จะทำให้พวกเขาเองต้องเสียจุดยืนเรื่องการใช้จ่ายอย่างมีวินัยและสมเหตุสมผล อย่างที่แฟนบอลปีศาจแดงเองก็รับทราบกันดีถึงประวัติการลงตลาดในช่วงหลายปีก่อนการมาถึงของ Ineos Group ซึ่งปีศาจแดงย่อนย่านหนักมากในด้านวินัย จนสร้างให้เกิดภาพลักษณ์ภาพจำเชิงลบ อันนำไปสู่การตกเป็นเบี้ยล่าง ของทีมคู่ค้าในแทบทุกดีลทุกตลาด ซึ่งยูไนเต็ดจะต้องจ่ายเงินค่าตัวผู้เล่นที่สูงกว่าราคาที่สมเหตุสมผลอยู่เสมอ และหากจะว่าไปแล้วนั้นสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นในดีลเอ็มบูโมกับท่าทีเบรนท์ฟอร์ดที่พยายามจะลากการเจรจาไปให้นานขึ้น เพื่อหวังข้อเสนอที่อาจจะสูงขึ้นได้นั้น มันก็ปฏิเสธไม่ได้เหมือนกันในแง่ของผลกระทบที่เกิดจากการทำงานในยุคเก่าๆจนเป็นภาพจำติดตัวแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในสายตาทีมอื่น และนั่นคือจุดปัญหาทำให้บุคลากรของ Ineos Group ต้องจัดการและเป็นข้อจำกัดสำหรับพวกเขา ซึ่งก็ถือว่าท้าทายเช่นกัน เนื่องจากพวกเขาเองหากต้องการลบล้างภาพจำที่ไม่ดีเหล่านั้น ที่กดให้ตนเองต้องเป็นรองในการเจรจาดีลมันก็จะเป็นอย่างยิ่ง ที่พวกเขาจะต้องดำรงจุดยืนที่เข้มแข็งในการไม่เดินดีลที่ขาดความสมเหตุสมผล อย่างเช่นกรณีไบรอัน เอ็มบูโมหากพวกเขาถูกฝั่งเบรนท์ฟอร์ดลากไปเล่นเกมยาวจริงๆ หากทำได้ ก็ต้องเลือก move on ไปหาเป้าหมายอื่นคำถามคือพวกเขาเด็ดขาดมากพอจะทำแบบนั้นหรือไม่ ย้อนกลับไปที่เนื้อหาจากเดเลติกที่เป็นส่วนของการวิเคราะห์ลำดับความสำคัญของปีศาจแดงในการลงตลาดเป้าหมายต่อไประหว่างกองกลางกับกองหน้ามาคริชีวิเคราะห์โดยชี้เห็นถึงความจำเป็นในตำแหน่งกองหน้ามาก่อนแม้ทีมจะเพิ่งแยกทางกับกองกลางอย่างคริสเตียนเอริกเซนที่หมดสัญญาไปก็จริงทว่าแนวโน้มที่ตำแหน่งแดนกลางจะไม่ขาดแคลนมากนักมาคริชีชี้ไปที่ดีลเอ็มโบโมที่สอดถึงนัยยะสำคัญที่อโมริมน่าจะมีแผนงานหลักในฤดูกาลต่อไปโดยการใช้บรูโน่ขยับลงมาเล่นเป็นมิดฟิลด์ตัวลึกคู่มากขึ้นทำให้ขุมกำลังตรงนี้แม้คริสเตียนเอริกเซนจะหมดสัญญาไปก็จริงก็ทำให้ไม่ต้องเสริมใหม่ทันทีหรือจำเป็นขนาดนั้นยิ่งเมื่อมองถึงโปรแกรมลงเล่นในฤดูกาลหน้าที่น้อยลงจากการไม่ได้เข้าร่วมรายการระดับทวีปทำให้ squad depth ส่วนนี้ไม่ถึงขั้นจำเป็นต้องมีการเสริมเพิ่มเติมเข้ามามากถึงขนาดนั้นและถ้าเทียบกับตำแหน่งกองหน้าตัวเป้าแล้วนั้นจะยิ่งแยกได้ไม่ยากว่าตำแหน่งไหนควรเสริมก่อนโดยตำแหน่งกองหน้าตัวเป้าโจชัวเซิร์กซีมีภาษีสูงกว่าลาสมุนฮอยลุนตอนที่สามารถเล่นได้หลากหลายฟังก์ชันมากกว่าแต่การที่กองหน้าตัวเป้าธรรมชาติจริงๆมีแค่ฮอยลุนคนเดียวไม่ว่าเขาจะได้ไปต่อกับทีมในฤดูกาลหน้าหรือไม่มันก็ชัดเจนว่ายูไนเต็ดต้องเติมผู้เล่นตำแหน่งกองหน้าตัวเป้าเข้ามาก่อนมาคิชิอธิบายถึงการที่ตอนต้นตลาดใหม่ๆปีศาจแดงมีความพยายามจะเดินหน้าเจรจาดีลเลียมดีแลบมาจากอิปสวิชทาวน์มันก็ถือเป็นอะไรที่ชัดเจนมากแล้วกับเรื่องลำดับความสำคัญที่ปีศาจแดงพยายามจะหากองหน้าตัวเป้าธรรมชาติเข้ามาให้ได้ก่อนแต่คำถามเรื่องควรต้องเสริมกองกลางหรือไม่มาคิชิย้ำนะครับปรารถนาส่วนตัวของลูเบนอโมริมเขาเองก็อยากเสริมผู้เล่นตำแหน่งกองกลางเช่นกันแต่ตรงส่วนนี้มันโยงกับความเป็นไปในส่วนของกระบวนการขายผู้เล่นออกจากทีมด้วยว่ามีประสิทธิภาพแค่ไหนและปล่อยออกได้ตามเป้าหมายที่ตั้งใจไว้หรือไม่เนื่องจากในฝั่งขาออกหลายต่อหลายคนนั้นเป็นประเภทที่ไม่ได้อยู่ในความต้องการของลูเบนอโมริมเลยแม้แต่คนเดียวแต่ดันเป็นผู้เล่นในกลุ่มที่ค่าเหนื่อยแพงมากๆทีนี้หากทีมเกิดเดินดีลกองกลางใหม่แบบหวังน้ำบ่อหน้าว่าซื้อเข้ามาก่อนแล้วค่อยไปหวังขายออกแล้วเกิดติดขัดไม่สามารถปล่อยตัวที่รอย้ายได้ตามเป้าขึ้นมาจะเท่ากับการต้องแบกภาระทั้งผู้เล่นใหม่และของเก่าค้างสต็อกที่ระบายออกไม่ได้ซึ่งจะส่งผลไม่ดีแน่นอนในแง่ของบัญชีการเงินสโมสรโดยสรุปแล้วก็คือกองกลางเป็นตำแหน่งที่เสริมก็ได้ไม่เสริมก็ได้แต่ลูเบนอโมริมอยากเสริมทว่าขึ้นอยู่กับขาออกว่าปล่อยตัวออกได้มากน้อยเพียงใดและจะได้เงินเข้ามาเติมมากน้อยแค่ไหนด้วยนอกจากนี้ยังมีข้อมูลเพิ่มเติมจากเดเลติกเรื่องความเชื่อมโยงกับเพื่อนอีกคนอย่างโอลิวัตกินกองหน้าของแอสตันวิลล่าที่กลับมามีข่าวอีกครั้งโดยเชื่อกันว่าหากปีศาจแดงทำการปล่อยลาสมุนฮอยลุนออกจากทีมได้ประกอบกับที่ทางกองหน้าเป้าหมายหลักๆในหน้าข่าวที่โยงกันมาก่อนหน้านี้มีแต่ข้อจำกัดติดขัดทำให้ปีศาจแดงอาจหันกลับมาพิจารณาตัวในประเทศและชื่อของโอลิวัตกินก็เป็นหนึ่งในชื่อที่ฝ่ายบริหารปีศาจแดงพูดคุยถึงโอกาสในการเดินดีลนอกจากนี้ข้อมูลที่เดเลติกลงไว้ยังยืนยันด้วยนะครับฝั่งของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นเคยยกเรื่องของโอลิวัตกินขึ้นมาพูดคุยกับทางแอสตันวิลล่ามาแล้วตอนหลังจบฤดูกาลล่าสุดในระหว่างที่พวกเขาทั้งสองฝั่งเจรจากันเรื่องอนาคตของมาคาแรชฟอร์ดขณะเดียวกันแผนงานเสริมทัพตำแหน่งกองหน้ายังค่อนข้างเป็นที่แน่ชัดด้วยเหมือนกันว่าปีศาจแดงต้องพยายามหาทุนเข้ามาเพิ่มผ่านการขายนักเตะออกบางส่วนให้ได้ก่อนถึงจะเดินดีลใหญ่ๆในตำแหน่งนี้ได้สะดวกมากขึ้นซึ่งชื่อที่ดีเลติกหยิบมาก็คือมาคาแรชฟอร์ดที่ทางยูไนเต็ดพยายามทำงานหนักมากที่จะสร้างช่องทางการย้ายออกให้กับเพื่อนรายนี้ให้ได้โดยไว เพื่อจะได้นำค่าตัวที่จะได้มาจากดีลไปต่อยอดตำแหน่งกองหน้าแต่ปัญหาคือความสนใจของทีมต่างๆที่มีต่อมาคาแรชฟอร์ดถูกระบุเป็นข้อเสนอขอเช่ายืมซะส่วนใหญ่และแทบยังไม่มีสัญญาณจากสโมสรใดเลยที่มีข่าวเชื่อมโยงที่อยากจะซื้อขาดถาวรแม้กระทั่งบาร์เซโลนาก็ตามย้อนกลับไปที่ประเด็นโอลิวัตกินนอกจากเดเลติกแล้วก็ยังมีฟาบริซิโอ โรมาโน่นะครับที่ออกมายืนยันข้อเท็จจริงในแง่ที่ปีศาจแดงมีการแทงเรื่องสอบถามไปยังแอสตันวิลล่าโดยโรมาโน่ระบุไว้ดังนี้ตามที่เดเลติกนำเสนอไว้เรื่องโอลิวัตกินกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดผมยืนยันได้ว่ามันเป็นเรื่องจริงณวันที่ผมนั่งพูดอยู่ตอนนี้ยูไนเต็ดมีการสอบถามเข้าไปที่ตัวนักเตะบ้างแล้วและ 2-3 วันก่อนหน้านี้พวกเขาก็สอบถามไปที่แอสตันวิลล่าเกี่ยวกับสถานะของตัวนักเตะและความเป็นไปได้เรื่องการย้ายทีมโอลิวัตกินเป็นหนึ่งในชื่อที่ยูไนเต็ดมองมาตลอดแต่ก็ต้องรอดูกันไปว่ายูไนเต็ดจะเคาะการตัดสินใจแบบไหนระหว่างเติมกองหน้าอายุน้อยเพื่อคาดหวังอนาคตหรือตัวเลือกมีประสบการณ์อย่างโอลิวัตกินที่แน่ๆพวกเขามีการติดต่อเพื่อขอทราบสถานการณ์ของนักเตะรวมทั้งขอทราบเงื่อนไขรายละเอียดที่สำคัญต่อการเดินดีลหลังจากนี้ที่ยูไนเต็ดจะขยับความจริงจังไปสู่ระดับต่อไปแค่ไหนต้องมารอดูกันด้านซีเวเลลสตันคนข่าวของค่ายท้องถิ่นอย่างแมนเชสเตอร์นิ่งนิวนำเสนอรายละเอียดที่น่าสนใจเกี่ยวกับกรณีความเชื่อมโยงกับโอลิวัตกินเช่นกันโดยเจ้าตัวชี้ไปที่ความยากที่มีหากปีศาจแดงคิดเดินหน้าจริงจังว่าอุปสรรคอะไรบ้างเนื้อหาก็คือมันชัดเจนผู้เล่นวัย 29 ปีคนนี้ตอบโจทย์ความต้องการที่ยูไนเต็ดขาดหายไปเกือบทุกข้อแต่ในวงการล้วนเชื่อตรงกันหากแอสตันวิลล่าจะปล่อยโอลิวัตกินออกจากทีมพวกเขาต้องการข้อเสนอที่ไม่ต่ำกว่า 60 ล้านปอนด์แน่นอนซึ่งนั่นเป็นตัวเลขที่ยูไนเต็ดเองก็ค่อนข้างชัดเจนว่าสถานะตอนนี้พวกเขาไม่เอาแน่และนั่นคืออุปสรรคที่ทำให้ดีลนี้ยังมองว่ายากมองในแง่ดีโอลิวัตกินมาแทนที่ฮอยลุนหลักๆแล้ววัตกินเป็นที่สนใจแต่ก็คงขึ้นอยู่กับอนาคตของกองหน้าเดนมาร์กด้วยถ้ายูไนเต็ดจริงจังดีลนี้คงน่าจะมีความคืบหน้าช่วงท้ายตลาดแต่ส่วนที่เป็นอุปสรรคเช่นกันก็คือแอสตันวิลล่าเขาอยากขายผู้เล่นรายนี้ของตัวเองออกจริงหรือเปล่าวิลล่ากำลังดิ้นรนเรื่องเงินตามกฎ PSR พวกเขาน่าจะมีการขายทีมหญิงเพื่อให้เกิดช่องหายใจแต่ทีนี้ถ้าพวกเขาคิดขายโอลิวัตกินคำถามสำหรับผมก็คือแล้วใครจะขึ้นมาเป็นตัวชูโรงในแนวรุกใหม่ในเมื่อมาคาแรชฟอร์ดหมดสัญญายืมตัวแล้วพวกเขาเองก็ขายจอห์นดูรันไปแล้วตั้งแต่ตลาดเดือนมกราคมที่ผ่านมาแล้วด้วยนั่นคือสิ่งที่ซีเวเลลสันวิเคราะห์เอาไว้ซึ่งหากมองตามสถานการณ์เดี๋ยวนี้ถ้าปีศาจแดงจริงจังจริงๆมันก็ไม่ยากเลยนะครับเมื่อเอามาคาแรชฟอร์ดเข้ามาอยู่ในสมการเจรจาเพราะคำถามที่ซีเวเลลสันตั้งไว้ก็คือแอสตันวิลล่าจะหนุนใครขึ้นมาแทนในฐานะตัวชูโรงเกมรุกหากพวกเขาขายโอลิวัตกินซึ่งสถานะตัวชูโรงนั้นมาคาแรชฟอร์ดพร้อมรับแน่นอนซึ่งนั่นจะทำให้ทางเลือกการเจรจาแบบสลับขั้วผู้เล่น2คนนี้เป็นไปได้แต่เป็นไปได้แค่ในทางทฤษฎีเท่านั้นเนื่องจากในทางปฏิบัติเราต่างก็รับรู้กันดีถึงจุดยืนของมาคาแรชฟอร์ดที่อยากย้ายไปบาร์เซโลนามากที่สุดและนั่นคือการปิดประตูความเป็นไปได้ที่ยูไนเต็ดจะเอาแรชฟอร์ดไปพ่วงเจรจากับวิลล่าแต่พวกเขาสนใจวัตกินสำหรับมาคาแรชฟอร์ดข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับอนาคตของเจ้าตัวบิลสื่อเยอรมันเพิ่งมีการปล่อยข่าวเล่นออกมาอีกครั้งเกี่ยวกับความสนใจ ที่บาเยิร์นมิวนิกมีต่อดีลนี้ แต่ในเนื้อหานั้นพวกเขาใช้คำแบบไม่เจาะจงเท่าไหร่นัก นั่นคือเสือใต้เพิ่มชื่อแรชฟอร์ดไปอยู่ใน list ผู้เล่นที่พวกเขาพิจารณาในตลาดรอบนี้ แต่เป็นหนึ่งในหลายรายชื่อใน list ที่เสือใต้ทำไว้ และลำดับการเดินงานนั้นบิลระบุว่าบาเยิร์นมิวนิกมองตัวเลือกอย่างแบรดลีย์บาโคล่า นิโก้วิลเลียม ราฟาเอลเลอา และหลุยส์ดิอาซมาก่อน หรือก็คือมาคาแรชฟอร์ดสำหรับบาเยิร์นมิวนิกถูกใส่ไว้เป็นทางเลือกสำรอง ในกรณีที่พวกเขาเดินหน้าดีลเป้าหมายหลักๆเหล่านั้นไม่ได้นั่นเองครับ และเอาเข้าจริงกระแสข่าวนี้ระหว่างบาเยิร์นมิวนิกกับมาคาแรชฟอร์ดก็เคยมีการนำเสนอบนหน้าสื่อมาก่อนบ้างแล้วด้วยซ้ำไปนะครับ เพียงแค่มีการหยิบมาใหม่จากสื่อต่างประเทศอีกครั้งหนึ่งก็เท่านั้น